ความดันสูงนี่เป็นตัวหลักเลย ความดันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสิบ แต่หลังจากที่เรารักษามาประมาณหนึ่งปีเนี่ยความดันตอนนี้ลดลงมาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบกว่า ตัวล่างอยู่ที่เจ็ดสิบกว่า ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมาก ก่อนหน้าที่จะมาที่นี่ผมต้องกินน้ำมันกัญชาทุกคืนเพื่อให้นอนหลับ แต่พอมาที่นี่นะเลิกกินทั้งหมดถือว่าโอเคมาก ครับ สวัสดีครับ ผมไพบูลย์สุเมธาอักษรครับ อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ทำโรงงานอุตสาหกรรมเกี่ยวกับซีอิ๊ว โรงงานอยู่กระทุ่มแบนครับ สมุทรสาครครับ คนรู้จักแนะนำมาก็บอกว่าที่นี่ดี ก็เลยมา survey ดู ก็ตั้งแต่มาครั้งแรกก็เลยมารักษาต่อเนื่อง ครบปีแล้วครับ ผมเป็นคนว่า เอ๊ะ ที่นี่เป็นกุยเหลียงที่สมัยก่อนคุณพ่อผมเมื่อ ห้าหกสิบ ปีที่แล้วเขาซื้อยาจีนที่กุยเหลียงที่เยาวราชนะโอเคใช่เลย เคยไปตั้งสมัยคุณพ่อยังอยู่ตอนเหมือนเล็กๆ เมื่อห้าสิบกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำ ความดันสูงแล้วก็นอนไม่หลับมีอาการข้างเคียงอีกหลายอย่าง แต่ว่าความดันสูงนี่เป็นตัวหลักเลย นานแล้วครับ สามสี่สิบ ปีละ ความดันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสิบ แต่หลังจากที่เรารักษามาประมาณหนึ่งปีเนี่ยความดันตอนนี้ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบกว่า ตัวล่างอยู่ที่เจ็ดสิบกว่า ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมาก ก็ดูแลเรื่องอาหารไม่ทานยา หมอประจำตัวนะครับบอกว่าถ้าเราดูแลดีไม่จำเป็นต้องกินยาก็ได้ ความที่เราความดันสูงเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยเราเปิดโรงงานแล้วเราก็ไปต่างจังหวัดกินอาหารนอกบ้านเจอสารพิษเยอะมากคราวนี้ก็เลยทุกอย่างต่อเนื่องความที่งานหนักด้วยพอความดันสูงก็ทำให้ side effect หลายๆอย่างต่อเนื่องขึ้นมาทำให้นอนไม่หลับด้วยในช่วงหลังๆก่อนหน้าที่จะมาที่นี่ผมต้องกินน้ำมันกัญชาทุกคืนเพื่อให้นอนหลับแต่พอมาที่นี่นะเลิกกินทั้งหมดถือว่าโอเคมาก ใช่ได้เป็นหมอแท้จริงเพราะหมอบางที่เนี่ยมาถึงปุ๊บที่ผมเคยเจอนะก็เจอความดันสูงว่าไม่ได้นะคุณต้องไปหาหมอฝรั่งกินยาฝรั่งให้ลงมาก่อนแล้วมาหาฉันเอาแล้วผมมาหาคุณทำไมคือเราหลีกเลี่ยงยาฝรั่งเราถึงมาหาหมอจีนทีนี้พอมาหาเขาเนี่ยเขาบอกว่าต้องกินยาฝรั่งก่อนก็ไม่ได้แล้วแต่มาที่นี่ไม่ใช่เป็นการรักษาแบบองค์รวมทำอาการทุกเรื่องแล้วก็รักษาแบบทุกอย่างรวมกันมีอะไรก็รักษาที่ต้นเหตุไม่ใช่ว่ากินกดอาการไว้อันนี้อะไรเราพอใจมากคือผมค่อนข้างศรัทธายาจีนมากกว่าที่ยาฝรั่งถึงแม้ผมทุกวันนี้ก็รักษายาฝรั่งอยู่แต่ว่าก็คือไม่ค่อยอยากจะได้ยาฝรั่งเท่าไหร่ ทุกวันนี้ผมก็ทั้งฝังเข็มแล้วทุยหนาด้วยคือฝังเข็มแบบจีนแล้วก็ทุยหนาแบบจีนนวดแบบจีนแผนจีนพอกลับไปเนี่ยอาการเบาดีมากพยายามรักษาต่อเนื่องมาก็คิดว่าคุ้มค่าที่มาที่นี่ครับ เจ็บครับนิดหน่อยตอนที่ปักเข็มแน่นอนถ้าไม่เจ็บคือประสาทไม่ทำงานแล้วครับ ทุยไหนก็ดีนะเพราะว่ามันเป็นการผ่อนคลายในจุดที่เราคิดว่ามันตึงๆแน่นๆพอทุยหนาเสร็จแล้วมันก็โล่งก่อนหน้านี้ผมมีอาการเยอะมากคือความที่เราขับรถแล้วรถคว่ำรถคว่ำแล้วมีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังกระดูกคอที่แล้วที่เอวสองจุดหมอแผนใหม่เขาบอกว่าต้องผ่าตัดเท่านั้นแต่ผมหลีกเลี่ยงการผ่าตัดพยายามมารักษาแบบทุยหนาแบบฝังเข็มก็ทุกวันนี้ไม่มีอาการเหล่านั้นอีกแล้วผมขับรถไกลๆได้ไม่มีปัญหาครับทุกวันนี้ขับรถขึ้นเชียงใหม่นี่ผมสบายมาก ผมคิดว่าคุ้มค่าในการรักษานะรักษาที่ต้นเหตุรักษาองค์รวมระยะยาวดีกว่าที่เราไปกินยากดอาการไว้แล้วก็เสร็จแล้วมันไม่หายที่ต้นเหตุอะร่างกายก็จะพังแบบนี้เราคิดว่าน่าจะดีกว่าคุ้มค่ากว่าครับ โดยภาพรวมโอเคครับอบอุ่นครับประทับใจครั้งแรกที่ผมมารู้สึกว่าเอ้ยเหมือนกับเข้าไปในเมืองจีนเนาะสิ่งที่ได้จากตรงนี้นอกจากว่ารักษาแล้วหมอแนะนำเรื่องสุขภาพเรื่องอาหารแนะนำทุกเรื่องอะฮะหมอที่รักษาผมเนี่ยเขาแนะนำให้ทานอาหารแบบไหนแล้วก็ออกกำลังกายแบบไหนเนี่ยเราก็ทำตามทุกอย่างก็ดีขึ้น คือผมคิดว่านะการรักษาเนี่ยการรักษาไม่มีชนชาติการรักษาแบบจีนแบบไทยหรือแบบฝรั่งดีที่สุดถ้าหากว่ารักษาก็หายหรืออย่างคือรวมรวมทุกอย่างทำให้คนไข้หายนั่นคือถูกต้องแต่ตามความคิดผมว่าการรักษาแบบองค์รวมไม่ใช่ตัดตอนว่าคุณปวดขารักษาที่ขาคุณปวดหัวรักษาที่หัวความดันก็ใช้ตัวหนึ่งเบาหวานใช้ตัวหนึ่งอันนั้นใช้ตัวหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่มันแยกร่างกายมันไม่ได้แยกทุกอย่างมันต่อเนื่องกันหมดการรักษาองค์รวมถูกต้องที่สุดครับนอกจากว่ารักษาแล้วต้องดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายอาหารแล้วก็การพักผ่อนซึ่งที่นี่หมอแนะนำทุกเรื่องครับ